ครับวันนี้เราจะมารีวิว ขา ripper สำหรับ แหวกดินใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับร่องข้าวโพด ร่องมันสำปะหลังและร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้จะออกแบบมารองรับ กระทู้6ขานะครับ มีให้เลือก6ขาและ3ขา ถังปุ๋ยจะมี3รูนะครับพร้อมด้วยกระบอกส่งปุ๋ยแบบแหวก2ทางนะฮะ หัวหมูสามารถปรับได้นะครับ ปีกสามารถสล็อตได้จะเอาร่องใหญ่ร่องเล็กแล้วก็ใบเบิกดินนะครับเราจะทำให้สามารถถอดได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าของพวกนี้ใช้ไปเรื่อยๆก็ย่อมสึกหรอเป็นธรรมดานะครับ ถังปุ๋ยบรรจุปุ๋ยขนาด 1.5 ลูกนะครับ มีตะขอลากรถไถ ลากอเนกประสงค์ให้ด้วยนะฮะตัวนี้เผื่อรถติดลมนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนให้ดูนะครับ ว่าปุ๋ยลงมามันจะเป็นไงนะฮะ ครับแล้วก็ของเราพิเศษก็จะเป็นรุ่นเกียร์ทดนะครับ อัตราทด10:1 ตัวนี้จะไม่ทำให้ตัวเครื่องยาวไปข้างหลังมากนะครับ ซึ่งจะทำให้ลำบากในตอน เลี้ยวหัวงานนะครับ เราเลยได้ ผลิตโดยใช้เกียร์ทดนะครับ เป็นต้น กำลังนะฮะในการปั่น เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ ว่าปุ๋ยจะลงให้ดูขานี้แล้วกัน นะครับปุ๋ยจะถูกลง ส่งไปด้านข้างสองข้างนะครับ จะไม่ลงตรงกลางนะฮะ เพื่อที่จะได้เข้าไปใกล้ ต้นข้าวโพดหรือต้นมัน ต้นอ้อยมากที่สุดนะครับ แล้วเมื่อรถวิ่งไปก็จะถูก ใบเบิกดินนะครับ แหวกกบไปในตัวนะครับ ผมจะลงด้านข้างนะครับตัวนี้ โอเค นะครับเราตอนนี้เรา ลองเทสปุ๋ยลงที่รูเดียวนะครับ จริงๆแล้วมีอยู่3รูนะครับตัวนี้ให้ดูขาเดียวเป็นตัวอย่างถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ครับ